สวัสดีคร
สัวัสดีครับมาพบกับเรานะครับมันช่องพายแสงต้นของนะครับ
บ สวัสดีครับพี่แซมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับแซมครับ ครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราพาพี่แซมลัดเลาะนะคะ วันนี้เราก็มาเลาะ
เดินออกกำลังกายพร้อมเลย
น้องสาวแล้วเราจะไปบ้านไหนต่อกันดี
เอาที่สบายใจเลยครับ
วันนี้ เราพาพี่แซมทัวร์ค่ะวันนี้โอ้หนุนเอาไม่ไม่อยากให้ไปครับดู นั่น
อยู่นี่ก่อน
เรียกพี่ไว้นะคะดูไม่อยากให้พี่ไปงาน
มานี่
จะไปดีไหมพี่แซม ไปไปไปเถอะ อืม
เอา
เดี๋ยวมา
เอา
ก็
ใหม่นะคะ
เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมใหม่ครับ
เอาก็เอาพี่แซมคุย
นั่นปิ้ว โอ้โหเรียกพี่ชายใหญ่เลยเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันใหญ่เลย นั่น ช่วงนี้น้ำเพชร อาการก็ปกติแล้วนะคะก็จะส่งเสียงเสียงดังเจ้าเจ้าแล้ว อืมโอ้ เสียงเลยเสียงดีมากเลย
ปลุกตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
เออ พอเราออกจากบ้านน้ำเพชรแล้วเราจะไปไหนกันดีนะวันนี้พี่เซม เราก็ลัดเลาะแถวนี้แล้วกันค่ะเพราะว่าฝั่งนี้เราไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ โอ้ย เอาน้ำเพชรก็ส่งเสียงเรียกอ่าพี่ชายใหญ่เลยนะคะไม่อยากให้นะ
ทำงานทำงาน
มาเยอะ <laughs> อ่ะ หมูเบนเราก็ ถีบจักรยานตามด้วยนะคะตอนนี้
ของแม่สีเปียก
ฮะ
ของแม่สีเปียก
โกแม่สีเปียบ
จะไปบ้านบัวบาน
ไปบ้านไหน บัวบานอยู่ฝั่งนู้นนู้น
ไป ไปเดินแล้วเดินแล้ว
นี่อ้อม อ้อมนี้ดีกว่าเราอ้อมอ้อมหมู่บ้านนี้
อ่าได้เดินได้เดินออกกำลังกายนะครับ
อ้อมหน่อย
อืมเพราะว่านานๆเราจะได้มาอ้อม อ้อมแถวนี้ อืม เราค่อยดูเราค่อยดู ฟังดูว่าน้ำเพชรจะส่งเสียงอีกหรือเปล่า ฮะ
นี่ใครก็มาอยู่ใหม่ตรงนี้
แม่
ไม่รู้เลย
ห้องสาวผมพี่แซมชื่อว่าอะไร
น้ำเพชรครับ
น้ำเพชร
น้ำเพชรนะครับโอ้โหพี่แซมสูงมากถึงสายไฟเลยครับดู
แหวก คุณพ่อก็ถูกใจไฟ
เราจะไล่อ่า ผลไม้
ไปนี่ละนี่ไปทางนี้ นู่นละตรงไปนู่นละอ้อมบ้านจ่อยไป
อ๋อ เดินเลาะใช่ไหม
ไม่มีหมาดุร้ายไหมแม่
ใช่ ไม่มี
ฮะ มันมีหมาดุร้าย
เดินเลาะทงเลาะทา โอ้ตรงนี้บอกไป นะ อาเซมซัน
หาเลาะหาเลาะค่ะวันนี้เรามาอ้อมแถว แถวไหนครับนี่บ้านใคร
บ้านใครอ่ะ
บ้าน อาจอยนะครับ
เฮ้ยหมาตัวเล็กไหม
ใช่ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เห็นไหมแต่ก่อนมันไปหากาแฟ
กาแฟอีกาแฟมันเป็นอะไร
มันไปเที่ยวเฉยๆครับ
มันไปเที่ยว แล้วไอ้แฟมันไม่กัดเลย
ครับ
มันชอบนะ
โอ้โหโอ้โหวันนี้วันนี้ มาหาจอยนะครับมาหาจอย
จอย
โอ้วันนี้พี่แซมไปเข้าไปไม่ถึงนะคะวันนี้
ว่าจะบอก
โอ้โหดูจอยครับ ฮะ
แล้วเราจะได้ชิมเลย เฮ้ย
โอ้โหคุณแม่ก็ทักทาย จอยก็หันมาโอ้ดูสายตาจอย สายตาจอย
มากระบุด้วยสิ
โอ้โหโอ้โหไม่ได้ มันไม่จ่อยแล้วนะงาดู
มันอ้วนแล้วทุกวัน
เออ
เลือดอ้วน
เขาไม่จ่อยแล้ว
สวัสดีครับ เออทุกคน เออครับ ครับ
อืม <laughs> โอ้โหดูจ่อยดูจ่อย ถ้าจ่อยออกมาได้จะมาท้าทายพี่แซมนะดู
วันนี้จะเสกทรายไหมวันนี้เนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เสกทรายไหมครับวันนี้
โอ้โหโอ้ดูตาดูตาโอ้โห
เครียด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 
เอ้ยห้อยปอกปู
โอ้โหดู หนุ่มเสกตกมันอยู่ครับอันนี้ไม่ใช่หนุ่มเสกนะคะแซมสั้น
แซมสั้นครับ
เดินเข้าซอยมายายบ้านนู้นก็นึกว่าหนุ่มเสกเหมือนกันนะ
งาใหญ่ครับงาใหญ่นี่
อืมเห็นงาใหญ่นึกว่าหนุ่มเสก โอ้โอ้โอ้
อยากได้งา
อยากได้งาเขาครับอยากได้งาเขา
ครับผม นี่ครับให้อ้อยครับ
ครับครับครับ
โอ้ ลัดเลาะรอบบ้านก็ดีแบบนี้นะคะนี่ได้กินอาหารแต่ละบ้าน
ก็อาจจะถึงบ้านก็พอดีครับ
อิ่ม
ครับ
พอดีครับ
อิ่มพอดี
เลาะทุกบ้านครับ
แวะบ้านนั้นบ้านนี้โอ้โหดูจอยตาเลือกได้จากไหนมานี่ตาใครเนาะตาเลือกแบบนี้ แสนคูณเนาะ
นี้นะ
ตาแสนคูณนะ
ตาเซนคูนแล้ว
เชื่องเชื่อง
เออ
ก็ตาพลายแก้ว
ปกติ
เออ
ปกติปกติจะไปใส่เดี่ยวกับพี่บัวพี่บัวบานนะครับ
โอ้ปกติเออเพราะว่ามีจอยคนเดียวที่กล้าเนาะ
ครับผมทั้งเตะทั้งนี้นะครับเตะหน้าเตะหลังเตะ
กล้า กล้ากล้าปะทะใช่ไหม
ทั้ง
ได้หมดครับ
ทั้งขาหลังขาหน้าโอ้ทั้งสายตา เอออะไร
เฮ้ยเต้าลูกฝรั่งนะตัวนี้ ลูกเขมรนะตัวนี้
<laughs>
ระแวงระแวงหลัง
เป็นไร
จะกินก็ไม่มีอันนั้นครับไม่มีอารมณ์ในการกินครับมัวระแวงหลัง
ระเวงระเวงพี่เซมอยู่
เป็นอะไร นะฮะเมื่อกี้ไล่อะไรอ่ะ
เขาไม่ได้ไล่อะไร
เขาเป็นไร
โอ้โหดู
แสมสั้นนะครับโอ้หล่อมากเลย
เดินไปเดินมาเก็บเงินได้ห้าบาท
ครับ อืม ก็จะไม่หล่อเหมือนใครก็หล่อเหมือนพ่อแล้วครับผม
ครับหล่อเหมือนควานครับ
อืม เรามันก็
เออครับยังไม่ได้ถอนลูกเพาะครับ
ยังไม่ได้ถอดรูปเงาะ
ใจเย็นครับใจเย็น
นี่ขนาดไม่ใส่แว่นนะฮะถ้าใส่แว่นจะขนาดไหน
อืมเออ
นะ
ลืมแว่นหรือเปล่าวันนี้
ผมไม่ลืมครับมันลืมเพราะว่า
เริ่มโลโก้นะ นะ
วันนี้ใส่ทั้งวันแล้วครับพักสายตาบ้าง
อ๋อ พักสายตาครับ
แม่
เออผมไม่
เฮ้ยระวังให้จอยมาเด้อนี่ถ้าจอยหลุดมาแบนนี่
ลืมอะไรไม่ลืมว่าลืมโลโก้นะ
หนีไม่ทันนะครับนี่โอ้โอ้โอ้ โอ้
อันนี้ว่าจะมาอาบน้ำให้พี่เซมแล้วก็จะอยู่ในซุ้มก่อนนะครับ
ครับผมโอ้โห
ก็เลย
เลยได้
พาวอร์มร่างกายก่อน
วอร์มออกกำลังกายหน่อย
ดำทุกที่ครับยกเว้นงานะ
อืม
งาขาวๆนะ
อืม อืม
ฟันก็ขาวนะครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อี เพราะว่าวันนี้อาบน้ำมาโลโลเลยครับวันนี้
นั่นโลครับ ขัดสีทวีวัฒน์อย่างดีฮะ
ตัวดำมาก
ครับ
มาเพื่อจะมาเดินสายนะครับทุกวันเดินสายไปทางนู้นไม่ได้นะครับ
ทำไมครับผม
ต้องเดินมาฝั่งนี้ฮะ
ทำไมครับผม
ฝั่งนู้นช้างเยอะครับฝั่งนู้น
<laughs>
ฝั่งนู้นช้างเยอะครับต้องเดินมาฝั่งนี้
อืม เดินฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้าง
อันนี้อันนี้ถ้าไม่กิจถ้าไม่มีถ้าไม่มีกิจของราชการก็คงไม่ได้ออกไป
เดี๋ยวนี้จอยไม่ได้ไปทำงานเนาะ
ยังครับยังยัง
เพราะว่า
ก็ต้องระวังก่อนครับ
ใช่
ตั้งไทยโควิด
โครงการก็ปิด
วิทย์อยู่บ้าน
ไม่มีการแสดงไม่มีอะไรนะจอยก็ช่วงนี้ก็จะอยู่บ้านปกติจะเดิน อ่าผ่านหน้าบ้านเราเช้าเย็นเนาะถ้าไม่มีโควิด
ครับเทสในบ้านเราก่อน
แต่ช่วงนี้
เออ
ครับผม
ไม่เดินผ่านเลยครับ
ช่วงนี้ไม่เห็นไม่ค่อยได้เห็นจอยเดิน
ครับ
มี
ปกติจะผ่านหน้าบ้านตลอดเนาะ
อืมผ่านหน้าบ้านทุกวัน
ดู ดู
เอาเอาเอาพี่เสียมองงานไปแล้วครับจอยกลัวไหมไม่มีกลัวครับโอ้โห
ไม่มีครับไม่มีกลัว
รุ่นนี้ไม่มีกลัวครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เขาไปอ้อย
เออหน้าโหดครับหน้าโหดครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูสายตาครับโอ้โห
งานนะลูกงานใหญ่นั่นน่ะ
อย่าอย่าโดดใส่เลยนะ อย่าอย่า โอ้โหเขาไม่กลัวจริงๆอ้าว
ไม่กลัว
อย่าดึงควันข้างบน
ขนาดลูกพี่บัวบานเขายังไม่กลัวภาษาอะไรกับพี่แซมนะฮะ
พี่พี่หนุ่มเสกก็เตะมาแล้วนะฮะ
เออ
ธรรมดาไม่ธรรมดา
ดูครับดูดูจอยโอ้โห
พ่อพ่อใหญ่หนุ่มเสกก็จ่อยก็เตะมา
ไม่ได้
ไม่ได้ดูงานเจ้าของเลย
แล้วนะฮะ
ไม่ได้ดูงานไม่ได้ดูตัวเองเลย
นะครับ
โอ้กินคายเหมือนกันด้วยนี่
คายครับคาย
เยอะโอ้โหง่ายง่ายดูเถอะดูอ่ะเยอะ นั่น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 
ร่างกายพร้อมปะทะครับร่างกายพร้อมปะทะครับ
โอ้พร้อมมากพี่แซมถอยพี่แซม
พี่เซมกลับต้องพังงะออกเลยนะ
ยอม
เออพี่แซมก็ต้องถอยเลยโอ้ดูจ่อย
ครับ
ระวังเขาตำงาหักนะ
เออ เออ
โอ
เออ
้ ยพี่เซมกลัวเลย
พี่แจงบอกว่ายอมแล้ว
พี่แซมกลัวงานน้อย
โอ้โห
ยอมแล้ว
โอ้โหดู
แรงอาฆาตครับแรงอาฆาต
โอ้โห
โอ้โห
แรงอาฆาต
จะจับงาดึงแล้วนะครับ
ครับแรงอาฆาตนะฮะ
งาน่ะกระเด็นไปโดนงาเขาน่ะระวังนะ
แรงอาฆาตจอยเรา
เออโอ้โห
ใจแท้
ปกติช้างรุ่นนี้เขาจะถอยกันนะดู
ฮะ เนี่ยสมสมที่เป็นอะไรนะ
คู่ปรับ
คู่ปรับ
คู่ปรับบัวบาน
อ่าเก่ง
ปรับบัวบาน
สมแล้วสมแล้วที่ได้เป็นคู่ปรับบัวบาน
จริงครับเก่งจริง
ไม่เก่งจริงไม่ไม่เตะบัวบานไม่ได้นะฮะ
เออใช่
โตโตไปจะทำอย่างนี้นะลูกนะพ่อใจไม่ดี
ไม่เอาครับผมไม่เอา
อ่ะ โตไปไม่ได้นะโตไปไม่ได้นะ
แต่อย่างนั้นก็ขวานก็กลัวเหมือนกันนะฮะ
ไม่ได้นะลูกนะ
ผมก็กลัวเหมือนกันนะฮะอย่างนั้นนะ
อืม โอ้โห
จะไปทางไหนต่อครับ
นี่แหละค่ะเดินรอบแล้วฮะอ่ะหมูแบนครับเดี๋ยวปิด
ก็จะเดินวนไปนะครับไปเข้าบ้านเลย
แม่ครับแม่ครับ
คลิปให้แม่หน่อยครับ
อ๋อนึกว่า
แม่แม่จะบอกไว้เลย
ครับ
นึกว่าจะ
เอออาโคนตรงนั้นใช่ไหม
สมัครอบตนะครับ
มาหาเสียงใช่ไหม
เป็นไร
หาเสียง
อ่าขอบคุณมากนะคร
คนตรงนั้นน่ะเขาจอดรถอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับที่มาแวะ
ครับ
รถตรงนั้นล้มเลยคน
มาเยี่ยมมาเยียนกันนะครับผม
เหรออ๋อปิดคลิปให้
ขอบคุณคุณพี่แซมสันเลยนะครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับในช่องพายแซมซั่นของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณมากโอ้แล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ
subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ